สวัสดีด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวน้องบีจะไปเอ่ม ไปขายขวดนะทุกคนเนี่ยไม่มีเงินกินข้าวเนาะ โอ้ไม่อยากให้เห็นรถบีบีเลยเนาะ <laughs> รถบีสกปรกมากเลยเอาโยนไป <laughs> อันนี้มีแต่กระเป๋าเด้อ อันซื้อซื้อของที่นี่ต้องมีกระเป๋านะทุกคนเนาะเขาไม่เอ่อเขาไม่มี ถุงพลาสติกเราต้องซื้อเด้เออรถก็สกปรกมากเลยไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวจะไปขายขวดนะทุกคนเนาะ หาเงินจ่ายค่าเน็ตก่อน เนี่ยไม่รู้ใครเนาะ ไม่รู้ใครมามามาตำรถบีเนี่ยเนาะงึดมากเลยเด้ งึดมากเลยอ่ะ ไปแล้วทุกคน ขับรถก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนด้วย กรี๊ดทุกคน บักสตรอเบอรี่ลูกบักเอกเลยอ่ะ หนึ่งกิโล ห้าบาทเก้าสิบเก้านะทุกคนเนาะ นี่นี่บักอะไรอ่ะบอมแบเรน อุ๊บจ้ะ <laughs> ยายจะทำรังกับความแล้วยาย อันนี้บักบักสับปะรดนะทุกคนเห็นมันเขียวไหม เขียว อือลือ <laughs> เขียวอะไร <laughs> เขียวอะไรสมพงษ์ เขียวขนาดเนี้ย เอาไปบ่มมันจะ เป็นยังไง บักสับปะรด สองบาทนะทุกคนเนาะ บักสับปะรด เขียวไหม เขียวไม่ใช่หวานได้มีคนให้บีซื้อเขียวๆหวานๆโมเมนเมืองไทยได้จ้ะ อันบักนัดเขียวก็หวานเด้อันนี้บักนัดเขียวก็เปรี้ยวด้วยเนาะ อันนี้บัก บักสังเลยจ้ะเด้อพี่น้อง คือดำปื้อๆจังซี่ล่ะบักสัง อุ๊ยมันเน่าแล้วอะเอ้าทำไมมันเน่าไม่เอาทิ้งอะ อุ้ยเนาะดูดิ เอ้าทำไมมันเน่าอะ เน่าหมดเลยอะทุกคน บักสังเน่าก็ยังเอามาขายเนาะงึดมากเลยเอานั่งเน่าขนาดนี้มันจะขาดทุนชิบหายวายป่วงเหรอ บักม่วง อันเบิ่มเลยอะมะม่วงอัน หนึ่งบาทยี่สิบเก้านะทุกคนอุ้ยอันเบิ่มเลยอะ ใหญ่มากเลยอะโอ้โหลานมากเลยอะ อุ้ยบักสังทำไมเน่าอ่ะจะซื้อบักสังไปกินเด้ คือหนาวเนาะ บักกีวี อันนี้ อันนี้กีวี อันนี้อร่อยนะทุกคนนะ นี่ อันนี้ กีวีสีทอง ฝรั่งยาย ยายก็เป็นอะไรไม่รู้ยายเดินตามบีแล้วก็ยิ้มนะ คงแบบเออบีบีพูดคนเดียวนะฮะ ดูดูราคาดินู่นนะ หกสิบเก้าบาท หกสิบเก้าสตางค์ ดูอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้ของโปรดบีบีเด้ แต่แต่ถ้ามันแบบนี้นะ เม็ดมันจะแข็งนะทุกคน มันต้อง สีชมพูอ่อนๆนะ เม็ดมันจะอร่อย กินแล้วจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศดูราคานู่น หนึ่งบาทห้าสิบเก้า ไปอะไปหาซื้อก่อน ไปเลือกบักสังก่อนนะ บักนัดไม่ซื้อเด้ทุกคนเห็นไหม เออ ยายแกก็แบบ <laughs> แกดูว่ามีพูดคนเดียว